สวัสดีค่ะ ครูพี่แอ๋วนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้จะเป็นวิธีการถักต่อดอกหกเหลี่ยมแล้วต่อเป็นเสื้อนะคะ ต้นแบบเสื้อนี้จะเป็นคอปาด ลำตัวนี้เราจะต่อตรงลงมานะคะ แขนเราก็จะต่อตรงลงมา ต้นแบบนี้ครูใช้ไหมเบอร์สิบหกนะคะ เข็มที่ใช้ก็จะเป็น เอ่อ ขนาด หนึ่งจุดสาม หรือ หนึ่งจุดห้า หรือตามถนัดนะคะ สำหรับขนาดของลำตัวขึ้นอยู่กับไหมและน้ำหนักมือของผู้ถัก ขั้นตอนแรกนะคะ เราถักเป็นดอกก่อน แล้วให้เรานำไปวัดขนาดว่าขนาดของดอกเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ มีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วจึงมาคำนวณจำนวนดอกที่ต้องการให้ได้รอบอกของเรานะคะ ว่ารอบอกของเราเนี่ยเราจะต้องถักทั้งหมดกี่ดอก แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ เป็นวิธีการถักดอก